นู่นนู่นนู่นอุ้ยใหญ่อยู่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นะ โอ้น่าจะโตอยู่ครับ น่าจะโตอยู่นะ นี่ อุ้ยใส่เครื่องหอมเป็นใบมะกรูดฉีกนะทุกคน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชน์นะวันนี้ช่างณเดชน์พาทุกคนเนี่ยมาปักเบ็ดนะครับ ก็ปีนี้หลายๆคอมเมนต์เนี่ย บอกกับช่างณเดชน์ว่าอยากให้ช่างณเดชน์พาไปทำคลิปปักเบ็ดริมทางหรือปักเบ็ดริมถนนหน่อยนะครับคลิปนี้ได้ฤกษ์ได้งามยามดีแล้วเนาะเดี๋ยวจัดให้เลยครับนี่ เห็นไหมหมายของเรา ด้านหลังนู่น เซเว่นชำลากนะครับ <laughs> ส่วนด้านนี้เป็น ตลาดนัดชำลากนะทุกคนนี่ หมายเราอยู่ด้านหลังริมทางเนี่ยครับผมเดี๋ยวไปเริ่มปักด้วยกัน ปักเลยครับริมตลิ่งนี่แหละ เหยื่อไส้เดือนเราก็จะปักให้เหยื่อเนี่ยลงไปถึง พื้นดินด้านล่างเลยนะครับผม อ่ะเสร็จเรียบร้อยครับ หน้าท่อนี่ทีเด็ดนะครับต้องเอา หมายสวยครับหน้าท่อนี่ เรียบร้อยครับ ก็ปักเบ็ดคลิปนี้เราปักเย็นนะครับใกล้มืดแล้วนี่แล้วเดี๋ยวจะเลาะกู้กันช่วงค่ำเนาะตอนนี้ช่างเด็กขอตัวไปปักให้ครบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเลาะกู้เนี่ยมาเจอกันอีกรอบนึงครับผม ระหว่างปักเบ็ดอยู่ครับโดนโดนโดน นี่ คันนี้คันนี้ อยู่หรือหลุดครับ ปักยังไม่ทันเสร็จเลยนะ อุ้ยหลุดไปแล้ว ตรงนู้นมีติดเปล่า คันนี้คันนี้โดนคันนี้ เมื่อกี้ดิ้นตัวลอยเลยครับ อยู่เปล่า โอ้อยู่อยู่อยู่โอ้ ช่อนป๊อกช่อนป๊อก ใช้เอาไว้ ทำเหยื่อครับนี่ ใช้ทำเหยื่อชะโดกันแม่ตัวแรกครับปักยังไม่ทันเสร็จนะมาแล้วหนึ่งทุกคน เหมือนจะโดนอีกคันนี้ โอ้โห ดุจริงๆครับยังไม่ทันมืดเลยนี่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 ได้อีกตัว เอา ช่อน ป๊อกนะครับไซส์ทำเหยื่อชะโดอ่า นับสองกันแล้วทุกคน คันนี้ก็โดนครับนี่โอ้โห ถึงกับเกี่ยวเหยื่อเปลี่ยนกันไม่ทันเลยครับเนี่ย หงายท้องไปแล้วนะกินอยู่แป๊บเดียวครับ นี่ ไซส์ เหยื่อชะโดทั้งนั้นเลยนี่ไซส์เด็กๆครับ อ่ะบวกเพิ่มอีกหนึ่งทุกคน เอา ดิ้นอีกครับเบ็ดก็ปักยังไม่หมดนะทุกคน เกี่ยวเหยื่อปักเบ็ดไม่ทันนะโดนแล้วอีกตัวเนี่ย ไซส์เดียวกันหมดเลยเนาะ ก็นี่เป็นผู้ช่วยของเรานะครับนี่ลูกจากไก่ใช่ไหมคนนี้ใช่หรือเปล่า
แต่ครับ
ตามแม่มาขายอะไรหมาล่าอยู่หน้าเซเว่นเหรอ <laughs> ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เท่าไหร่ สี่ตัวแล้วเนาะ อ่ะสี่ตัวแล้วทุกคนเดี๋ยวเรายังปักเบ็ดกันต่อครับปักให้ครบเนาะแล้วเดี๋ยวเรามากู้กันเรื่อยๆครับ ตรงนี้น่าจะตัวที่ห้านะครับเมื่อกี้ดิ้นอยู่ ใช่ป่ะนี่ไง นี่ครับ ไซส์เดียวกันเลย เอาหาเหยื่อไว้ทงชะโดกันสักคลิปหนึ่งครับคลิปนี้นี่ นับห้ากันแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวที่หกเหมือนจะดิ้นแรงๆครับ เหมือนจะโตป่ะ แต่ว่าดิ้นแรงมากทุกคน นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ อุ้ยปลายคันจมน้ำเลยนี่ด้วย สายยังตึงอุ้ยนี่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  ปลาอะไรครับตัวนี้ นู่นนู่นนู่นอุ้ยใหญ่อยู่นะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นะ อุ้ย ปุ๊บปลาอุ้ยปลาดุก ดูครับ นี่ แม่มาได้ ตัวใหญ่เอาตัวที่หกนะทุกคน แล้วก็ แม่ปลาดุกตัวสวยเลยครับ อ่ะ แม่ได้ปลาดุกใหญ่ๆอย่างนี้ถือว่า เด็ดนะทุกคนมาแล้วครับผม ตัวที่หก ก็ได้เวลามาเลาะกู้เบ็ดช่วงค่ำนะครับ คันนี้เหมือนจะโดนทุกคน เมื่อตอนลงมาได้ยินเสียงดึงอยู่ครับ นี่นี่สายมาทางฝามือนี่ครับสายเบ็ดเดี๋ยวดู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  โอ้น่าจะโตอยู่ครับ น่าจะโตน่าจะโต น่าจะโตอยู่นะ นี่ อุ้ย ดึงขึ้นมาทางหญ้าเลย นี่ โอ้โห ดุกใหญ่ครับดูครับทุกคนเต็มกำนะกำไม่รอบนี่ ใหญ่กว่าตัวแรกอีกครับปลาดุกนี่ แหม่ รอบค่ำหมานแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูคันอื่นๆต่อครับ มาต่อที่คันนี้ครับ เหมือนได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆตอนแรกอะ ยังอยู่ไหมเนี่ยปลายเบ็ดจมน้ำครับอู้ยังอยู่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  โตหรือว่าจะลูกปลายครับ ยังไม่เห็นตัวนะ อุ้ยหนักอยู่หนักอยู่ หนักอยู่อุ้ยช่อนปลาช่อน ปึ๊บขึ้นบกครับอืม นี่ เอออย่างนี้ยังไซส์เขายังชั่วครับผม นี่ ปลาช่อนไซส์ข้อมือครับผมนี่ ก็มาดูสรุปปลาตั้งแต่รอบเย็นรอบค่ำนะทุกคน ไม่ถ้านับเป็นตัวนี่ สิบกว่าตัวแล้วนี่โอ้ย ปักได้แค่ราวๆยี่สิบคันครับเพราะว่าระยะพื้นที่มันได้เท่านั้นเนาะ ก็ได้มาสิบกว่าตัวครับแต่ว่าใหญ่ๆนะมีสักสามสามตัวเองนี่แล้วหลังๆ ตัวเด็กๆหนุ่มๆติดก็ข้ามช็อตไปบ้างแล้วครับผมไม่ไหว <laughs> ถ่ายไม่หมดแล้วก็เกี่ยวเหยื่อแทบไม่ทันครับ มา รอบค่ำได้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปเจอกันอีกครับผมตอนกู้เนาะก็ รอบเช้าไปกู้เบ็ดกลับมาแล้วนะครับนี่ได้เพิ่มมา สามตัวเล็กๆครับตายเนี่ย แม่ แล้วก็ตัวใหญ่ไม่ได้เลยนะรอบเช้าอันนี้เป็นของเมื่อคืนครับตัวเล็กตายเหมือนกัน มันกลืนเบ็ดทุกคนแล้วชุดนี้เป็นชุดใหญ่ๆนะครับที่ได้กันตั้งแต่เมื่อวานกับเมื่อค่ำเนาะ ช่วงเย็นกับช่วงค่ำนะครับก็ได้กับข้าวเป็นมื้อทุกคน การปักเบ็ดริมถนนคลิปนี้ก็ จบแล้วนะครับได้กับข้าวเนาะได้หลายตัวอยู่ครับแต่ว่ามันไซส์ไม่โต ได้ตัวโตมา สามสี่ ตัวเนาะเดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะคุณยายใส่หัวกะทิใช่ไหมครับ
จ้า
วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกัน
แกงปลาดุกใส่มะระจ้า
แกงกะทิปลาดุกมะระใช่ไหมยาย
จ้า
เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมันนะยาย
จ้า
จากนั้นก็ใส่น้ำพริกแกงกะทิลงไปเคี่ยวอีกหนึ่งรอบครับผม เคี่ยวกะทิกับพริกแกงเนี่ยให้แตกมันอีกหนึ่งรอบนะยาย
จ้า
จากนั้นใส่เนื้อปลาเนาะ
จ้า
ปลาดุกที่เราไปปักเบ็ดกันมานะครับสองตัวใหญ่ๆ จากนั้นใส่อะไรยาย
ใส่พริกค่ะ
พริกสีใช่ไหม
จ้า
อ่า ผัดจนเนื้อปลาสะลุ่งสะลุ่งไฟหน่อยๆเนี่ยจากนั้นก็จะเติมหางกะทิใช่ไหมยาย
จ้า
อ่ะเอาเลยครับ จากนั้นใส่มะระใช่ไหมยาย
จ้า
แล้วก็จะตั้งทิ้งไว้จนน้ำแกงเดือดปลาเริ่มสุกแล้วเดี๋ยวมาค่อยปรุงรสใช่ไหมยาย
จ้า
ตัวมะระเนี่ยเราฝานบางแล้วก็เอามาขยำกับน้ำเกลือหนึ่งรอบใช่ไหมยาย
จ้า
อ่ะ โอ้ยน้ำแกงหอมฟุ้งแล้วครับผม น้ำเดือดพล่านแบบนี้ปลาสุกเรียบร้อยเนี่ยก็มาเริ่มปรุงรสกันนะยาย
จ้า
อ่ะ เริ่มจากใส่
ชูรสจ้า
ชูรสนะครับ
ผงปรุงรสจ้า
ตามด้วยผงปรุงรสนะยาย
จ้า
อ่า แล้วก็แกงกะทิจะตัดหวานนะยายนะ
น้ำตาลจ้า จ้า
อ่า ปิดท้ายด้วย
น้ำปลาจ้า
น้ำปลานะครับ ชิมรสเรียบร้อยแล้วนะยาย
จ้า
อร่อยแล้วใช่ไหม
จ้า
ปิดท้ายแล้วทำไงครับ
ใส่ใบมะกรูดจ้า
อ่ะใส่เลยใส่เครื่องหอมเป็นใบมะกรูดฉีกนะทุกคน ไหนยายงัดกันมาดูหน่อยสินี่ เสียงจะดังหน่อยนะครับที่บ้านเขาตัดไม้กันอยู่ รถไถวิ่งกันลั่นเลยครับ อ่ะแบบนี้เสร็จแล้วนะยายเนาะ
จ้า
แกงแดงกะทิสดปลาดุกนา อ่าอะไรนะ มะระฝานนะครับผม คุณยายลองนะครับ แหมแกงร้อนๆกับข้าวสวยนี่เด็ดเลือกเกินทุกคน แกงให้มะละเปื่อยๆนะยายเนาะ
จ้ะ
อร่อยไหม
ร้อยจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่านะยาย
จ้ะ
ก็ถ้าชอบคลิปที่เราปักเบ็ดริมทางหากินริมถนนแบบนี้กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะยาย
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
บายบาย
บายบาย